ท่านด้วยนะครับผมนะก็อยู่กับผมเมฆ สายเดินป่านะผมนะวันนี้ผมจะมาสำรวจรีสอร์ทร้างนะผมนะเขาว่าเฮี้ยนนะผมนะ ผมก็ไม่แน่ใจผมจะลงมาสำรวจเป็นครั้งแรกนะผมนะ ผมก็เพิ่งจะมาครั้งนี้ครั้งแรกนะผมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมนะเพื่อที่เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะผมนะวันนี้ผมมาสองคนนะผมนะ มาเพื่อนผมนะ อาจจะยังไงเดี๋ยวดึกมากเดี๋ยวเรารีบไปแล้วผมนะคือไม่อยากเสียเวลาไปนะครับ วันนี้ผมเพื่อนนะ เพื่อนเลย เฮ้ยวะ เพื่อน อะไรครับเนี่ย เฮ้ย คือล้างไปแล้วนะผมนะ เดี๋ยววะ มีเสียงข้างบนนะเพื่อนนะ เสียงวะ ช่างมันอาจจะเป็นหนูก็ได้ นี่ เพื่อนดูดิ คือบรรยากาศนี่คือเงียบมากครับ แล้วอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ เฮ้ย เสียงประตูนะผมนะ คนดูดิ กระถางดอกไม้ตกมาเลยนะผม คือ ฟ้าเฟ้อแตกหมดเลยนะผมนะ คือที่นี่ลุกล้างมานานแล้วนะผมนะ ใช่ปะ เนี่ยเพื่อนนะคือ คือพังเละเลยนะผมนะ นี่นะผม ตรงนี้จะมีสระน้ำนะผมนะ เป็นบ่อน้ำนะครับ แต่มันรกแล้วเพื่อนเรา คือไม่ไปนะเรากลุ่มนะผม โอเค เพื่อน เนี่ย เห็นปะ เฮ้ย แล้วเนี่ยอ่างอ่างน้ำนะครับ ก็มีอากาศร้อนๆมากๆนะเพื่อนนะ ผมดูดิพังยับเลยเพื่อนนะ เฮ้ย ฮะ
นี่
ฮะ
ลูกใครมาจอดข้างทางนั่นนะ
ลูกอะ
ไม่รู้
จองเนี่ย
ใกล้ๆพวกกูจอดรถนั่นแหละ
จะละ
เออ
ใครวะ
ไม่รู้ เขาจะมาขโมยรถกูหรือเปล่า
ปะ
บ้า
อืม
คนจะรู้หัวใจแล้วนี่แหละ
เอาเอาบิดใช่ไหม ไปแล้วไม่ใช่เหรอรถ ไปอ่ะ ฮะ
我不知道毛当
ใช่เหรอ นี่นะผมนะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย คือบรรยากาศนะผม นี่ครับนะ พวกเลยนี่ก็ อือ คือพังยับเยินนะผมนะ คือพังครับ คือเก่ามาก มันดูเลยคือพังยับเลยนะ เห็นไหม จนมันดู โอ้คนไฟนะ คือมีคนลือนะว่าสิ่ง ว่า คือเคยมีคนผูกคอตายหรือไงนี่นะผม แต่ผมผมไม่แน่ใจนะผมนะ เกลือ ใจนะเพื่อนกว้างมากนะเพื่อน คือนี่พังยับเลยนะผมนะ เนี่ย ก็เป็นคนลุกมากนะผมนะ สถานที่รูปร่างนะ เพื่อนด้วย ติดติดถนนได้นะผม รถสัญจรไปมาได้ยินนะ เฮ้ยเห็นเหรอวะ อยู่อยู่ข้างบนนะ เพื่อนดอกไม้ เพื่อนเมียเขา
อืม
โล่งไหม
รู้
โล่งไหม
มีแต่พวกเรือสายไฟอย่างเงี้ย เละเทะหมดเลย
ผมขอขอเพื่อนนะผมนะ ลากลับก่อนนะผมนะคือมืดแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็เลย จะขอเพื่อนกลับมานะผมนะ เดี๋ยวที่ยังไงก็เพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ พอแล้วนะผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ